ของหวาน น่ากิน อร่อย
นี่ก็อร่อยนะเซเว่นอัพไม่มีน้ำตาล แต่อร่อย เปรี้ยวหวานลงตัว
อร่อยเวอร์
เซอร์ไพรส์เลยมาเซเว่นอัพไม่มีน้ำตาล
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง ห้า ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
กลับมาอีกครั้งสเวนเซ่นไอศครีมเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ๆ พร้อมข้าวเหนียวอัญชันที่เยอะที่สุด อืม อร่อยทุกคำ กับสวรรค์ของคนรักไอศครีมทุเรียนหมอนทอง ที่สเวนเซ่นทุกสาขา
ตอนนี้กระแสซอฟต์พาวเวอร์มาแรง
ซอฟต์พาวเวอร์
อุ้ยเจี๊ยบ ไม่ต้องขยี้ ผมไม่ได้พูดผิด
แถมยังเลือกถูกอีก
ผมใช้ซอลออริจินอลช่วยลดกลิ่นปากได้จริง ยืนยันด้วยยอดขายกว่า หนึ่งร้อย ล้านหลอด S A L Z
นมผงตราหมีมี แอล พี อาร์ โปรไบโอติก
เราทำได้นมผงตราหมีมี แอล พี อาร์ โปรไบโอติก
เปลี่ยนขยะพลาสติกเป็นตะกร้าใบใหม่ เพื่อโลกและผ้าที่สะอาดขึ้น Breeze เอ็กซ์ แอล สูตรน้ำ สลายคราบหนักแม้ผ่านมา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง พร้อมพลัง Smart Enzyme ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ เติมความสะอาดให้ผ้า เพิ่มความใส่ใจให้โลก